เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาสอนจัดทีมนะครับจัดแผนเนาะนะครับเอาวันนี้เป็นคิวของ Possession Game นะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะเล่นแบบต่อบอลให้ดูละกันนะครับผมวันนี้แผนที่เราเลือกใช้จะเป็น 4-1-2-3 นะครับการเลือกแผนนะครับให้เรากดไปที่ตรงนี้นะทุกคนถ้าใครยังเลือกไม่เป็นนะครับผมจากนั้นเรามาเลือกที่ base team นะครับกดเข้ามาแล้วก็มาเลือกที่ base team ตรงนี้นะครับจากนั้นไปที่ยุโรปนะทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ National นะครับผมแล้วก็มาเลือกทีมชาตินอร์เวย์นะครับมันจะอยู่อันที่3นะครับสำหรับทีมชาตินอร์เวย์นะครับแล้วก็กด done ไปนะครับโอเคจากนั้นนะครับเรากดไปที่ผู้จัดการทีมนะทุกคนแล้วก็เลือกไปที่ Change Formation นะครับแล้วก็กด Default ตรงนี้นะครับแต่ว่าที่นั่นเนี่ยไม่กดนะครับเพราะว่าได้จัดทีมมาแล้วนะครับผมทีนี้นะครับผมเมื่อกดมาแล้วมันก็จะได้แบบนี้นะครับแต่ว่ากลางตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น CMF นะทุกคนให้เราทำการปรับนะก็คือแก้ไขตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลื่อนนะครับผม แล้วก็เลื่อนนะครับเลื่อนลากตำแหน่งนะครับผมให้มันขึ้นมาเป็น AMF นะปกติมันจะอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะทุกคนแล้วเราก็เลื่อนลงขึ้นมานะครับผม เลื่อนขึ้นมาประมาณนี้นะครับทั้ง2ฝั่งนะครับผม ตรงนี้นะครับมันก็จะได้เป็น AMF ทั้ง2ตัวนั่นเองนะครับโอเคทีนี้นะครับผมในส่วนของการจัดทีมนะครับผม ปีก2ข้างนะครับแนะนำว่าให้เป็นในส่วนของสไตล์ Prolific Winger นะทุกคนแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยน play style นักเตะด้วยนะครับผม เปลี่ยน play style ของโค้ชนี่แหละนะครับให้มัน boost ค่าพลังนักเตะนะครับโอเค ในส่วนของปีกนะที่น่าใช้เป็นในส่วนของ play style ที่เรียกได้ว่าเป็น Prolific Winger ทั้งสองข้างนะครับผมเพื่อที่จะโจมตีจากปีกนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเราจะใช้ปีกเป็นหลักแล้วก็กลาง MF 2ตัวนะครับผม โอเคตรงนี้เป็น Prolific Winger นะครับผมใช้เป็นเคลียซ่านะครับไว้คอยตัดในนะทุกคนส่วนกองหน้านะครับใช้เป็นเอโต้นะครับผมโกเชอร์หรือ Fox in Box ก็ได้นะครับนักเตะตัวไหนก็ได้นะทุกคนโอเคแต่ว่ากองหน้าเนี่ยเน้นให้มี speed นะครับส่วนปีก2ตัวก็ให้เน้นมี speed เหมือนกันนะครับโอเคประมาณนั้นนะครับผมส่วนกลางนะครับผมก็เน้นเป็นกลางรุกนะครับตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็น Creative ก็ได้หรือว่าเป็น Orchestrator ก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าเรามีนักเตะแบบไหนนะครับหรือจะใช้เป็น Hole Player ก็ได้นะครับ2สไตล์ตรงนี้นะครับแต่ว่า Box to Box เนี่ย ก็ขึ้นอยู่ว่าเราชอบไหมนะครับถ้า Box to Box มันจะเติมขึ้นสุดลงสุดนะโอเคแต่ว่าเกมรับเนี่ยมันจะอาจจะไม่ได้แบบ ลงมาทันบางครั้งนะทุกคนBox to Box นะครับผมส่วนกลางตรงนี้แนะนำว่าให้ใช้เป็น Destroyer หรือไม่ก็ Anchor Man นะทุกคนก็จะยืนปักหลักนะครับ Destroyer ก็จะรอตัดเกมไม่ได้แบบดันสูงมากนั่นเองนะครับผม ส่วน Wing Back 2ข้างนะทุกคนอันนี้ก็ใช้เป็นในส่วนของ attacking fullback นะทุกคนหรือว่าจะใช้เป็น defensive fullback ก็ได้นะครับผม ถ้าเรามีนักเตะแบบไหนก็ใช้แบบนั้นละกันในส่วนของแบ็กนะครับแต่แนะนำว่าไม่ต้องไปใช้แบ็กที่เป็น แบ็ก finisher นะครับผมอันนั้นมันจะหุบเข้าในนะครับสำหรับแบ็กสไตล์นั้นมันจะหุบเข้าตรงกลางนะทุกคนเวลาที่แบบเราเติมเกมบุกเพื่อที่จะทำเกมนะสำหรับแบ็กสไตล์นั้นก็อาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับผมส่วนกองหลังนะครับกองหลังเนี่ยใช้เป็นบิวอัพตัวหนึ่งก็ได้นะครับหรือใช้ยืนเป็น destroyer คู่กับบิวอัพก็ได้นะครับหรือไม่ก็ extra front man กับ คู่กับบิวอัพก็ได้นะทุกคนหรือจะ off style แบบนี้ก็ไม่เป็นไรขอแค่มาเล่นเข้ามือนะครับผมสำหรับนักเตะตัวนั้นเนาะโอเค ส่วนประตูเนี่ยก็เลือกใช้เอาละกันนะครับว่าเพื่อนๆมีแบบไหนนะครับแต่ว่า channel เนี่ยจะใช้ในส่วนของ ชไมเคิลนะทุกคนก็จะเป็น ประตูที่เป็นสายลับนะครับผมสำหรับประตูตัวนี้นะทุกคนสำหรับปีเตอร์ชไมเคิลนะครับผมเป็น defensive goalkeeper นะทุกคนก็เป็นประตูที่แบบไม่ได้ออกมาตัดเกมถ้าเราไม่เรียกออกมานั่นเองนะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดตัวของ playstyle ที่เรียกได้ว่าเป็น possession game หรือว่าเป็นการต่อบอลนะครับผมแผนนี้ก็จะเหมาะกับสายที่แบบต่อบอลนะครับครองบอลไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยเข้าทำนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันแมตช์เลยแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับเมื่อเราจัดทีมจัดตัวออกมาเป็นแบบนี้ครับไปดูกันเลยครับ เอาละครับเริ่มเกมนะครับฝั่งเรามาในชุดของนอร์เวย์นะครับมาในชุดของสีน้ำตาลนะทุกคนก็เป็นน้ำตาลเลือดหมูนะครับผมแล้วบุกมาจังหวะนี้ครับสไตล์นี้ก็จะเป็นสไตล์ที่แบบเก็บบอลไว้กับตัวนะผมแล้วก็ค่อยๆต่อบอลทำเกมกันขึ้นไปนะทุกคนเน้นย้ำว่าไม่ต้องเร่งรีบนะผมสายนี้เนี่ยก็จะเป็นสายที่แบบใจเย็นนะครับครองบอลไปเรื่อยๆตามจังหวะโอกาสนะครับผมให้เข้าในมาจังหวะนี้โดนดักเลยครับโมดิตเก็บได้ให้มาที่เอโต้เอโต้ชิงต่อมาที่ซอนซอนยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองส่องเลยครับแล้วเป็นบอลส่งของคู่แข่งมาอาราโคดักได้เข้ากลางในผมเข้ากลางมาที่เดบรอยชิงกันกับโมดิตครับจังหวะนี้โมดิตเห็นปีกเติมนะครับผม แผนนี้ก็จะ มีข้อดีในส่วนของปีกนะทุกคนปีกทั้งซ้ายทั้งขวานะครับมันจะเติมเกมแล้วก็หาพื้นที่ตลอดเวลานะครับแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสแทงนะครับผม แทงขึ้นริมเส้นนั่นเองนะครับมาจังหวะนี้ครับซาริบา จังหวะนี้โยนออกมาที่เดวี่มากิเลเล่เก็บได้ให้ออกปีกครับนี่ครับประโยชน์ของแผนนี้ก็จะเป็นปีกครับที่คอยทำเกมให้กับกองหน้าครับแล้วจังหวะนี้โดนตัดมา ใหม่ครับจังหวะนี้ใครที่เล่นสายนี้อยู่แล้วก็แนะนำว่าให้เลือกกองกลาง2ตัวที่แบบเติมเกมรุกดีๆนะครับอย่างเดบรอยนะครับหรือว่าเป็นโมดิตก็ได้นะทุกคนหรือจะเป็นพวกจูดเบลลิงแฮมก็ได้นะครับผมเป็น hole player แล้วจังหวะนี้แทงให้เอโต้โดนดักก่อนนะครับ แล้วยังเป็นบอลของฝั่งเราครับจังหวะนี้ยังเก็บบอลไม่ได้ครับ โกเบลครับจังหวะนี้โยนขึ้นมาครับ แล้วเป็นบอลของโมดิตเลยครับ ยังเก็บบอลไม่อยู่เลยครับจังหวะนี้คู่แข่งสวนมาอาราโคเก็บก่อนครับ กองหลังนะครับผมก็ให้เน้นกองหลังที่มี speed ความเร็วนะครับผมแล้วก็พยายามเน้นค่าพลังที่เป็น heading ให้ดีนะทุกคนเพื่อที่จะโหม่งกันนะครับหรือว่าโหม่งเคลียร์ก่อนจังหวะที่คู่แข่งจะได้บอลนั่นเองนะครับนี่ครับวานบิซากาตัวนี้มี speed ความเร็วครับเป็นแบ็กสายรับครับตัวนี้แล้วให้ออกมาจังหวะนี้หลุดออกไปนิดเดียวครับ มาใหม่ครับซาริบาเก็บบอลได้ก็การเล่นครองบอลเนี่ยเราไม่ต้องเร่งรีบมากนะถ้าคู่แข่งไม่ได้บีบเรามากเนี่ยทุกคนก็เล่นไปตามจังหวะนะผมเก็บบอลครองบอลเก็บได้ก็ขึ้นเกมต่อบอลมันจะไม่ได้เป็นแบบเหมือนสายสวนบอลนะทุกคนก็คือแบบไม่ได้เหมือนกับ quick counter นะครับมันจะเป็นการลำเลียงบอลขึ้นไปเรื่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วจังหวะนี้โดนตัดก่อนนะครับมาใหม่ มากันที่เดวี่ ให้ออกมาเครียซ่า จังหวะที่แบบตามบอลไม่ทันเนี่ยตัวเกมควรที่จะปรับนะครับเพราะว่า มันเจอบ่อยมากๆนะครับสำหรับจังหวะแบบนั้นนะครับผมแล้วจังหวะนี้เอโต้ได้ลองสับเลยครับเรียบร้อยไปแล้วครับลูกนี้ถือว่าเป็นโอกาสนะครับที่เขาทำพลาดเลยครับทำหมู่หกมาแล้วก็ลงโทษเลยครับแล้วจังหวะนี้เวนิซิอุส ยังไม่ผ่านเลยครับ สายนี้ก็เหมาะกับคนที่ชอบเล่นกลางรุก2ตัวนะครับแล้วก็มีหน้า3ตัวนะทุกคนใครที่เล่นแผนนี้เนี่ยก็ลองไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากลองเล่นแบบต่อบอลไหมนะครับถ้า อยากเล่นต่อบอลก็ลองจัดแผนประมาณนี้แล้วก็ลองเล่นดูแล้วกันนะครับผม บางทีเราอาจจะเข้ากับสไตล์ที่แบบเราไม่เคยลองเล่นก็ได้นะครับผมแต่ว่าให้เราทดลองก่อนนะครับผม เริ่มจากศูนย์ก่อนนะครับผมในส่วนของการฝึกเล่นเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจสไตล์ไหนก็ตามนะครับแล้วจังหวะนี้การครองเกมเนี่ยก็จะครองเกมไปเรื่อยๆนี่ผมจำตามแบบ จังหวะที่เรามีโอกาสเก็บบอลนะครับผมเนี่ยครองเกมอาจจะไม่ได้เยอะนะครับผมในครึ่งแรกแต่ว่าก็มีโอกาสอยู่ครับ มาพยายามบังคับกองหลังให้เป็นนะครับผมคืนหลังไปเลยครับถ้ามีจังหวะอันตรายนะผมไม่ต้องแบบไปเสี่ยงนะครับผม โยนขึ้นมาครับชไมเคิล การจัดตัวเนี่ยก็สำคัญนะผมถ้าเราจัดตัวเป็นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เราจะชนะก็มีเยอะเหมือนกันนะครับผม เราใช้นักเตะแดนหน้าแดนกลางยังไงให้มันแบบมีประโยชน์นะครับนี่แล้วเติมขึ้นมาให้กับซอนครับจังหวะนี้จี้ขึ้นมาคืนมาครับ ครองบอลเนี่ยผมครองบอลมันก็จะเป็นแบบลักษณะที่แบบรอเพื่อนเติมด้วยนะครับไม่ได้แบบสวนปูป้ามนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นเลยแล้วออกมาที่ปีกริมเส้นแล้วชิ่งต่อให้เดบรอยจังหวะนี้ดีดเลยครับเรียบร้อยครับลูกที่2มาแล้วครับแผนนี้ก็จะเหมาะกับสายที่ใช้กองกลางในหุ่นตัวรุกขึ้นมาทำเกมได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ทำประตูไปครับสำหรับคิรินเดอะบอยจังหวะนี้ครับ ยิงแบบ ดีดๆนี่ผมลูกนี้มาครับนำคู่แข่งไปแล้ว2เม็ดครับแล้วดักมาจังหวะนี้มากันที่จังหวะนี้ให้มาที่เอโต้โอ้โหกระแทก 2-3 ครับแล้วไม่ได้ฟาวล์มากันที่ซาลิบาคืนให้กับชไมเคิลก่อนครับแล้วเปิดพุ่งๆมาจังหวะนี้ ยังเป็นบอลของเราอยู่ครับเคลียซ่าแทงต่อให้ปีกไม่ใช่ปีกครับเป็น เดวี่ครับขออภัยเติมเกมสูงเลยนะครับผมสำหรับแบ็ก attacking นะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบแบ็กที่แบบเติมเกมสูงก็แนะนำสไตล์นี้ครับนี่เติมเกมอย่างกับปีกครับแล้วจังหวะนี้เปิด stunning เข้ามาได้โขกไหมยังไม่ได้เลยครับลูกนี้ บอลอยู่ที่สมบูรณ์รายครับ คู่แข่งค่อนข้างที่จะทำเกมรุกอะไรใส่เราไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่า เรามีกองหลังที่มี speed ความเร็วทุกตำแหน่งเลยนะครับการเลือกกองหลังที่มี speed ความเร็วมันก็จะช่วยเราที่แบบเล่นเกมรับได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะตามทัน แทบทุกจังหวะเลยนะครับมาจังหวะนี้ชไมเคิลรับสบายครับ เปิดบอลขึ้นไปครับจังหวะนี้ออกมาให้กับซอนฮึมินซอนเข้าในมาเข้ากลาง ก็จะเน้นบอลผ่านตรงกลางเยอะนะครับสำหรับแผนนี้นะครับเพราะว่าเป็นกลาง AF 2 ตัวที่คอยสอดทำเกมนะครับแต่หลักๆก็จะเน้นเข้ากลางแล้วก็ออกริมเส้นเป็นหลักเลยนะครับใครที่แบบชอบสาย ออกริมเส้นเป็นหลักแต่ไม่ได้แบบชอบออกริมเส้นสุดๆเหมือนเอาไว้ก็จะเหมาะกับ ต่อบอลก็ได้เหมือนกันนะทุกคนแล้วก็แผนนี้ก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับใครที่ชอบแบบโจมตีริมเส้นนะครับ ก็ พยายามเล่นแผนนี้ดูนะครับผมลองเอาไปทดสอบดูนะครับแผนนี้ก็เล่นได้กับทุกเพจสไตล์เลยครับแล้วจังหวะนี้ปาดเข้าในมาเอโตยังเก็บบอลไม่อยู่เลยครับบอลออกมาที่โรดี้ครับคู่แข่งมา กันที่กายเซโดครับจะลองสวนเราบ้างครับยังไม่ผ่านเลยครับ เข้ากลางออกมาที่ริมเส้นอีกครั้งหนึ่งแล้วตัดในนี่ครับแล้วจังหวะนี้เดบรอยหมุนเข้าในแล้วปั่นโอ้โหเรียบร้อยครับอย่างคมลูกนี้3ไปเลยครับแผนนี้เนี่ยเหมาะกับกลางที่ยิงประตูแบบ นิ่มๆเลยนะครับผม ก็กลาง2ตัวถ้าเพื่อนๆเน้นจบสกอร์เนี่ยก็คือเดบรอยโมดิตได้เลยนะครับสำหรับแผนนี้ก็จะเหมาะกับ สายแบบให้ hole player ก็ได้นะครับอย่างจูดเบลลิงแฮมหรือว่าตัวอื่นๆนะครับเอ็มบัปเป้ที่เป็นสไตล์ hole player ก็เอามาเล่นกลางอะไรแบบนี้นะครับผมมันจะมีร่างเขียวร่างหนึ่งที่มันเล่น MF นะครับผมก็ไว้คอยแบบสอดทำประตูนี่ผม กองหน้าไม่ต้องเน้นยิงเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่ากองกลางเนี่ย จะทำประตูได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับจากจังหวะสอดแล้วจังหวะนี้ ไม่หลุดเลยครับ ซอนเกือบได้สับเลยครับจังหวะนี้ เดี๋ยวบอลมากันที่อาฟองโซเดวี่เก็บไป นะครับ เดี๋ยวเดวี่จบเกมครับแมตช์นี้ก็เน้นครองเกมแหละนะทุกคนไม่ต้องแบบผลีผามในการเล่นนะครับผมเป็นสไตล์ที่แบบ เล่นนุ่มนวลนะครับผมสำหรับ สไตล์นี้นะทุกคนก็จะเล่น แบบไม่ได้บุกสวนตุ้มทีเดียวนะผมคือขึ้นเกมตามจังหวะนี่ผม ครองบอลไปเรื่อยๆนะครับเคาะกันไปเรื่อยๆจนถึงหน้ากรอบเขตโทษนะครับผมแล้วจากนั้นก็ค่อยทำเกมรุกแทงตามช่องนะครับผมแล้วก็จบสกอร์นั่นเองนะครับผมสไตล์นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเมื่อเราจัดตัวมาประมาณนี้ก็จะได้การวางตัวกันขึ้นเกมแบบนี้นั่นเองนะครับผมแผนนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะทุกคนในส่วนของการเล่นแบบต่อบอลครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม